I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้มีเทคนิคพิเศษนะครับเพิ่งจะหัดทำเมื่อกี้เองนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์นิดนึงนะครับก็คือการที่เราจะทำกรอบ ใน Facebook นะครับแบบนี้นะครับเราเคยเห็นใช่ไหมว่ากรอบแบบ อของคนอื่นที่เราไปใช้อะอย่างแบบ สู้ไปด้วยกันโควิด สิบเก้า อะไรแบบนี้ที่เขาชอบทำกันนะครับเออผมไปหาวิธีมาแล้วโอ้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็แค่เราอะไปออกแบบเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไปใส่ตัวเนี่ย Facebook ตัวนี้ครับเนี่ย Facebook for เนี่ย เนี่ยอ่านเราเองแล้วกันนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมวิธีค้นหานะครับนี่ เราไปที่ Google นะครับแล้วก็ search ว่า Facebook นะครับ Frame Creator นะครับเนี่ยเราก็จะเจอพวกนี้ครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับเนี่ย Facebook Form เนี่ย Frame เนี่ย Studio นะครับนี่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับอ่า สร้างแรงบันดาลใจให้ให้โลกรอบตัวคุณนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำรูป พี เอ็น จี ก่อนรูป พี เอ็น จี คืออะไรรูปก็คือรูปตัดพื้นหลังนั่นเองนะครับวิธีทำนะครับใช้ PicsArt นะครับใครที่ยังไม่เคยทำลองมาดูนะ นะครับใครที่พอจะเป็นแล้วน่าจะนึกภาพออกนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอออกก่อนนะครับ ออกจากตรงนี้ไป เราเปิดมาหน้าแรกนะครับเราก็ไปเลือกอสร้างใหม่นะครับเอ้ยเลือกผืนผ้าใบครับเลือกผืนผ้าใบกดเข้าไป แล้วก็เลือกสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็กด next ไป ทีนี้ก็ได้แบบสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับเราก็ไปที่คำสั่ง layer นะครับใน layer มันจะมันจะมีสอง layer โดยอัตโนมัตินะอันบนเนี่ยคือ layer เปล่านะครับเราก็ไปเลือกสติกเกอร์นะครับด้านล่างตรงนี้ เขียนว่าสติกเกอร์นะครับแล้วก็ไปเลือกอ่า รูปอะไรก็ได้เลือกเลือก frame อะไรก็ได้น่ารักน่ารักแบบนี้ครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ย อย่าง บี ที เอส ก็ได้เนี่ยเขาทำไว้แล้วอย่างเงี้ย ก็คือเราออกแบบแค่ เนี่ย ตรงกลางมันก็จะโป่งให้ให้เราเอาหน้าไปแปะไงครับประมาณเนี้ยเอออย่างเงี้ย นี่ก็ได้แล้วเนี่ยพอเราเอา background ตรงนี้ออก เนี่ย ปิดตายป่ะแล้วก็จะเห็นแบบนี้เลยก็ทำเป็นแบบ ของ บี ที เอส ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราออกแบบใหม่ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราไปก๊อปเขามากเกินไปนะครับ สอนสอน การหาสติกเกอร์เลยก็แล้วกัน ผมก็จะหาแบบ frame น่ารักน่ารักอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะสมมติมีคนทำไว้ให้ แล้วก็ ดึงเลยใหญ่ๆแบบนี้ อ่ะกดอีกทีนึงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดแล้วก็ขยับขยับ อย่างเงี้ยอ่า ก็ได้นะสวยดี อ่ะสมมุติโอเคแล้ว โอเคโอเคถูกไปก่อน ปิดตาสิ อ่ะ อาจจะเอามาอีกสัก layer หนึ่งตกแต่งนะครับอย่างเช่นเอาดอกไม้มานะครับ flower flower อะไรอย่างเงี้ย เอาดอกไม้มาหน่อย ให้มันน่ารักน่ารัก อันนี้แต่งตามสบายใจเลยนะ อย่างเงี้ย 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 อ่ะ เปลี่ยนแปลงเห็นให้ชัดก่อน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะยาว สมมติเอาแบบดอกไม้แบบนี้นะ ปึ๊บ อ่ะ รวม layer เลยก็ได้ ผสานเข้าไป เอามาใหม่ อ่ะ อีกสักอันนึง คลิปนี้ยาวแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ ผมไม่สามารถทำให้สั้นได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ ไม่เข้าใจนะ ผมทำสั้นเกินไป แล้วก็เอา อ่า อะไรอีกอะ อันนี้แล้วกัน ไว้ข้างบน จิตวิญญาณแห่งการตกแต่งผมมาแล้ว นี่ โอ้โห น่ารักไปไหนวะเนี่ย อ่ะ พอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะครับ ผสาน ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็ได้ layer แล้วนะ อันนี้ก็ลบทิ้งก็ได้ เหลือแค่อันเดียวก็พอ อ่ะ ทีนี้กด next ไปเลยครับ แล้วก็ เอ่อ บันทึกนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ อ่า มันก็เนี่ยบันทึกไว้ มันก็จะอยู่ใน ในเครื่องเราเรียบร้อยนะครับ บันทึกเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้กลับไป Google Chrome ที่เรา search เมื่อกี้นะครับ จำได้ไหม ผม search ว่า นี่ Facebook Frame Creator นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะโผล่หน้ามา คืออันนี้นะครับ Facebook frame studio นะครับ กดเข้าไปมันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ อยากอ่านก็อ่านนะครับ ไม่อ่านก็กดเลย กดสร้างกรอบนะครับ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ อันนี้ผมทำไว้แล้วหนึ่งอันนะครับ มันก็จะขึ้นบอกนะครับ แล้วเราก็ไปที่ อันไหนนะ เมื่อกี้ผมไม่ มัน ผมยังไม่ได้ทำไง มันเลยไม่ขึ้นอันนี้ เปิด Frame Studio แล้วกัน อ่า ใช่ กดเปิด Frame Studio นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ กดเข้าไป มันก็จะแสดงตัวอย่างนะครับ เป็นวงกลม เป็นสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับ ช่างมัน กดที่นี่ อัปโหลดนะครับ อัปโหลดงานศิลปะตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เราบอกว่าเราต้องเป็น พี เอ็น จี นะครับ ปึ๊บ อ่า กดเข้าไป กดทีนึงมันก็เด้งตรงมา ถ้าไม่เด้งก็กดสองที ปึ๊บ มันจะเด้งให้เราเอาภาพมาแล้วก็กดค้างรูปภาพนะครับ หรือรูปถ่ายแล้ว แล้วแต่เรา ก็ไปเลือกรูปล่าสุดมาที่ผมทำ ปึ๊บ เสร็จสิ้น ปั๊บ มาแล้วครับ เห็นไหม กรอบเฟรมมาแล้ว ถูกวางเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ next ไปเลยก็ได้ครับ next ไปเลย ขั้นตอนที่สอง ถัดไป ปึ๊บ ติดไหม ปึ๊บ อ่ะ ขั้นตอนที่สองให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า JS14 no to อ่า no to อันนี้ก็ติ๊กเป็นใช้งานได้ทุกที่ แล้วก็ทำให้ใช้ได้ทันที อันนี้ก็ค่า default ที่มันติ๊กไว้ อ่ะ keyword นะครับ keyword สำคัญยังไงก็คือเวลาเราจะให้เพื่อนเราอะเอามาโหลด หรือว่าให้เพื่อนเราใช้อะก็ให้เขา search ชื่อเรานะครับ แล้วก็ตั้งเอา JS สิบสี่ อ่า ก็แตะทีนึงให้ keyword มันเข้าไป ก็ JS สิบสี่ Artwork ก็จะเจอผมสองอัน อ่า อย่างงี้ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อะไรอีกอะ เอ่อ JS ทู JS สิบสี่ ทู แล้วกัน สิบสี่ no to อ่ะ สาม keyword อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็กด นี่เลยนะครับ นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ อยู่ไหน ถัดไปครับ เห็นไหม ล่างเนี่ย ถัดไป มันก็จะโชว์ให้เราเห็นแล้วว่า นี่มันต้องเป็นหน้าตาประมาณยังไงนะครับ อ่า อันนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะดู work กว่าในวงกลมไง แล้วก็จะขึ้นว่านี่กำหนดเวลาต่อเนื่อง ตำแหน่งใดๆก็ได้ก็ตาม แล้วก็มี keyword บอกนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอมันโหลดแป๊บหนึ่งก่อนนี่ มันหมุนอยู่นะครับ มันคงแบบเอาเข้าระบบ รอก่อน รอจนกว่ามันจะกด next ได้ครับ เราค่อยกดเผยแพร่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง มันจำค่า keyword อะไรของเราอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบไอ้กลมๆอ่ะ ก็คือ frame ของภาพโปรไฟล์ ส่วนไอ้สี่เหลี่ยมก็คือแบบรูปที่อัปโหลดนะครับ อ่ะ เผยแพร่ มันก็จะถามว่าถ้ากดตกลงแล้วคือเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ ประมาณนั้น ก็กดถูกไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังเผยแพร่เอฟเฟกต์ ผมคิดว่าจะทำยากเว้ย ทำไม่ยากเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ผมมีสองอันเห็นไหม ก็จะมีบอกสองอัน ทีนี้วิธีใช้นะครับ ไปที่ Facebook ไปที่ Facebook หน้าโฮมก็กดรูปที่รูปเราก็นี่ พอแตะมาทีนึงก็จะมีคำว่าเพิ่มกรอบเห็นไหมครับ อันสุดท้ายเพิ่มกรอบ ก็ search เลยครับ นี่ผม search กรอบแล้วก็ JS สิบสี่ ใช่ไหม search ปุ๊บ อ่า เจอแล้วครับ สองอัน อันนี้คือล่าสุดที่ผมทำ เห็นไหมครับ เจอแวว เจอแววนะครับ แล้วก็กดใช้ได้เลย แค่นั้นก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะ บันทึกก็ใช้ได้เลย เหมือนการใช้โปรไฟล์ปกติ ส่วนไอ้รูป เอ่อ แล้วไอ้รูปพวกนั้นทำยังไง เดี๋ยวนะ รูปที่อัปโหลดใช่ไหมลองดิ อ่า อัปโหลด เฮ้ย ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ส่วนอัปโหลดมันเลือกตรงไหนผมไม่แน่ใจนะครับ สถานะ รูปภาพ ไอ้สถานะ ไอ้ตัวล่างผมไม่แน่ใจว่ามันเลือกกรอบเฟรมยังไงนะ อ่า อันนี้ อันนี้ เอ้ย ไม่แน่ใจครับเพื่อนๆ ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวชัวร์จะมาบอกอีกทีนึง นะครับ แต่ว่าไอ้โปรไฟล์ด้านบนอ่ะได้แน่นอนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า ใครสงสัยอะไรยังไงลองคอมเมนต์ถามกัน ใครทำได้ก็มาช่วยกันตอบนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย